วัดเจดีย์หลวงวรวิหารตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ เป็นพระอารามหลวงเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่ครั้งอดีต ภายในวัดมีพระเจดีย์โบราณองค์ใหญ่ ซึ่งแม้จะได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวเมื่อหลายร้อยปีก่อนจนยอดพังถล่มลงมา แต่ยังสามารถจินตนาการถึงตอนที่เจดีย์ยังสวยงามครบสมบูรณ์ พระเจดีย์หลวงสูงที่สุดในภาคเหนือ รูปทรงเป็นแบบปราสาทยอดเดียว เรือนธาตุมีซุ้มจระนำประดิษฐานพระพุทธรูป ลักษณะเป็นซุ้มซ้อนสองชั้น องค์พระเจดีย์มีลักษณะศิลปะพุกาม รอบฐานประดับปูนปั้นรูปช้างเผือกและพญานาคที่บันได ซึ่งถูกกัดกร่อนไปตามกาลเวลา เป็นพระเจดีย์สถาปัตยกรรมล้านนาที่สวยงาม และเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย